สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดวันนี้มาพบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับราคาของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองครับสำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับมีราคาข้าวโพดโรงงานก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ ห้าถึงสิบห้า สตางค์นะครับราคาข้าวโพดท้องถิ่นก็ปรับขึ้นที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับเมื่อเทียบกับราคาเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับสำหรับข้าวโพดเมล็ดนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็เช็คกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูชนิดของราคาข้าวโพดกันเลยนะครับว่ามีราคาและก็ส่วนต่างเท่าไหร่นั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาท้องถิ่นนั่นเองครับสำหรับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองราคาก็จะอยู่ที่ แปดบาทจุดห้าศูนย์ ถึง แปดบาทจุดแปดศูนย์ นั่นเองครับราคานี้ก็คือยังคงตัวนะครับมาดูที่ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นั่นเองราคานี้ก็คือมีการปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับมาดูที่ราคาโรงงานอาหารสัตว์กันบ้างนะครับว่าจะมีราคาบวกเพิ่มขึ้นมากอย่างไรหรือที่ไหนมีการราคายังทรงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับอันดับแรกมาดูกันที่ ซี พี ราชบุรีก็ สิบสองจุดสองห้า นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองครับ ซี พี ท่าเรือก็ สิบสองบาทจุดหนึ่งห้า นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองครับ ซี พี โคราชก็ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ราคานี้ยังทรงตัวนะครับ ซี พี ศรีราชาก็ สิบสองจุดสี่ศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นั่นเองครับมาดูเบทาโกรก็ สิบสองบาทจุดสามศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นั่นเองครับและมาดูที่เซนทาโกรก็ราคาที่ สิบสองบาท จุดสองห้า ปรับตัวบวกบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองครับนี่ก็คือล่าสุดสำหรับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดก็น่าจะพอยิ้มได้นั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากพืชเศรษฐกิจไทยของเรานั่นเองครับ